วันที่ สาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ถวายพระสงฆ์และสามเณรจำนวน สี่สิบเจ็ด รูป เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ณ บริเวณลานรัฐพิธีศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี ต่อมาเวลา เก้านาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ณ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โครงการตามพระราชประสงค์ ดอนขุนห้วย สอง อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ต่อมาเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายให้เจ้าที่สำนักงาน เข้าร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ณ วังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ต่อมาเวลา สิบแปดนาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายให้เจ้าที่สำนักงาน เข้าร่วมพิธีวางพานพุ่ม และพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ณ ลานรัฐพิธี ศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี วันที่ สี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายให้เจ้าที่สำนักงาน เข้าร่วมกิจกรรม กบข สมาชิกสัมพันธ์ สัญจรพบสมาชิก ครั้งที่ สาม ณ ห้องประชุมโรงแรมรอยัลไดมอนด์ จังหวัดเพชรบุรี วันที่ ห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายให้เจ้าที่สำนักงาน ร่วมพิธีมอบนโยบายและปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าว ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบุรี ต่อมาเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายให้เจ้าที่สำนักงาน พร้อมด้วยคณะ เข้าตรวจประเมินสถานประกอบกิจการต้นแบบด้านความปลอดภัย อาชีวนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน จังหวัดเพชรบุรี ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สอง แห่ง วันที่ เจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงาน เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันที่ระลึกวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ณ ห้องประชุมพิพี ศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี ต่อมาเวลา เก้านาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทับคาง อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี
ดำเนินกิจการด้วยใจซื่อตรง